ปล่อยนี่
เฮ้ยเขาทำอะไร
หยุดนะ หยุดนะ
พี่ พี่
หยุด
จ้างพันหนึ่งต่อยหน้ามันให้ผม
ไม่ต้องซื้อหรอก
ผมขวานนุ่งนะ
เล่นสมจริงจังเลย
เออ
อะไรนะ
ลม
จะพูดว่าอะไรนะ
เล่นเนี่ยเล่นสมจริงสมจังจังเลย
ใช่
แฟนคลับเข้ามาเยอะนะ
เออ
ที่บอกว่าข้าเล่นสมจริง
ทำไม
จะให้ทำไงได้ ก็ข้าชอบเจ้าจริงนี่นะ
เอาว้าว เอาเข้าแล้ว
เอาเอาอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
เออ
เอาเว้ยมันต้องโดนสักดอกแล้วนะครับ
เอา
คิดก่อน
ไม่คิด ชอบใครไม่ต้องคิด
นี่ เอาเลยครับ คอมเมนต์ด่ามาเลยครับ
รวบรัดรวบรัดด้วย
อยู่ตรงไหนก็ให้มันอยู่นานๆบ้างเถอะ
ถ้าอยู่นานๆเนี่ย อยู่กับพี่สักร้อยปีเนี่ยพอไหม
ว้าว
โอ้โห
ปากอย่างเงี้ยจะอยู่ถึงเหรอ
พี่ปากหวานนะ
ไอ้ปากหมา
เฮ้ย
หยุดได้หน้าหมา
เฮ้ย
เอ้าโอ้ยดำดงมา
ไอ้หนูหนูนางเอกลูกนางเอก
ฮะ
ว่าพี่หน้าหมาเหรอ
นางเอกนางเอก
โอ๊ย
ว่าพี่หน้าหมาเหรอ
ทำไม
ทำไมล่ะไอ้คนน่ารัก
นี่วิรเสน
เจ็บคอว่ะ
เฮ้ย เอาอย่างนี้นะ พวกมึงกันเลิกเล่นลิเกเลยเดี๋ยวกูนั่งคุยกับเขาสองคนดีกว่า
เฮ้ย
เอาเอ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาเปรียบชาวบ้าน
ถึงว่าเปลี่ยนนางเอกบ่อยจังเลย
เอ้ยเฮ้ยเขารู้เรื่องเราได้ไงวะ
ก็มาอยู่กับพี่สิ
ทำไมอ่ะ
วันนี้อยู่ยาว เดี๋ยวเจ๊หนึ่งตลาดไทยเขาจัดให้
นี่
นี่ไอฮะ ฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไง บอกว่าเราเรวดีมีคู่หมั่นอยู่แล้ว เจ้ายังกักขังพาเรามาที่นี่
ข้าเป็นคนกลักหาก็จริงแต่ข้าต้องการตัวเจ้ามาเป็นเมียข้า
วีระเสน
ทำไม
ฟังเอาไว้นะ ต่อให้โลกทั้งโลกนี้ มีเจ้า เป็นผู้ชายเหลืออยู่เพียงคนเดียว เราเรวดี ก็ไม่มีทาง เอาคนอย่างท่าน มาทำพันเด็ดขาด
ก็เชกเช่นเดียวกับข้า ต่อให้โลกนี้เหลือเจ้าเพียงคนเดียว ข้าก็จะเอาเจ้ามาทำพัน และจะทำตรงนี้เวลานี้ด้วย
วีระเสนวีระเสนให้หยุด.